ก็แปลได้ก็กุมาโลกุมาลา กุมา ลัง
ครับ
กุมา เล
ใช่ครับ
กุมาเลนะกุมาเลหิกุมาเลหิกุมาลัสสะ
ครับ ครับ
กุมาลายะกุมา ลักขัง
ครับ
กุมาลัง
กุมาลานัง
กุมา กุมาลานัง
ครับอันนี้อันนี้มันคือ นี่ครับศัพท์เดิม ศัพท์เดิมศัพท์เดิมศัพท์เดิม ใส่นี่เข้าไปวิภัตติได้เลยครับวิภัตติที่แปลงไปแล้วหรือบางตัวก็ไม่แปลง อันนี้ก็ไม่แปลง <laughs> เป็นสมาเหมือนเดิม
เป็นไรกุมาลัสมา
กุมารสมา
กุมาลัมหา
ครับกุมาลามหา
กุมาหากุมาลากุมาลีกุมาเลหิกุมา
ครับ
ลัสสะกุมาลานัง กุมาลัสมิงกุมาลัมหิกุมาเลกุมาเลสุกุมาละกุมา
แค่แค่นี้
ลา
ครับ ใช่ครับ
พาหิอาพาธิ
ครับแค่นี้ครับ ใส่วิภัตติทั้งหลายด้วยเจตนา
เจต ยายะเจตนายะ
ครับ
น้ำแข็งทั้งหลายปาหา ปาหาหิปาหาธิ สิปัญญา ปิยา ปัญญา ปัญญา
ครับ อิทิลิงง่ายมาก อิทิลิงจะง่ายหน่อย
ปัญญา ภวิกายะภวิกายะ
ใช่ได้สองอย่างภวิกายะ แต่ว่าส่วนใหญ่สัตตมีของอิทิลิงจะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันชัดเจน เพราะตัวนี้มันจะเหมือนกัน
จะต่าง
มันจะเหมือนกันมันจะต่าง
อ่า
แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้มันจะชัดเจนมากไปวัดไหน แล้วก็
ไม่เหมือนใครเขาที่มั่นใจ ติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัย ไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้ แล้วกลัวความสูงนี่จะได้เรื่องไหม แต่เธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย โอ้ ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ คนอย่างฉันทุกวันก็อย่างเดิม มันก็อย่างเดิม เดินสับสนกับคนบนทางเดิน คนบนทางเดิน จนวันที่ฉันได้พบคนอย่างเธอ เจอคนอย่างเธอและเธอได้เข้ามาทำให้ชีวิต ไม่เป็นอย่างเคยอย่างเคยฉันไม่